ก็ได้แถวที่ 12 มาแล้ว จะต่อด้วยแถวที่ 13 โดยแถวที่ 13 นี้เราจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ ก็อันนี้ เอาหลักสุดท้ายของแถวที่ 12 ออกก่อนนะคะ เพราะว่าการต่อไหมเปลี่ยนสีไหม มันจะ เริ่มจากตรงนี้ค่ะ ด้วยการถักครึ่งหนึ่งของ x ที่หลักนี้นะคะ แล้วก็จบด้วยสีใหม่ ด้วยการ เกี่ยว ค่ะ แล้วก็ดึง ทั้งสองเส้นนะคะ สีน้ำเงินลง ดึงสีน้ำเงินลงให้มันแน่นหน่อยนะคะ แล้วก็ถัก หลักแรกของแถวต่อไปด้วยสีขาวได้เลย ส่วนตัว นี้เราก็จะจัดการด้วยการตัดไหมสีน้ำเงิน แล้วก็มัดติดกันเลย สักสองครั้ง ไปไว้ในข้างในชิ้นงานเลย แล้วก็ ถักแถวที่ 13 นะคะ ด้วย 4x อันนี้เราถักไปแล้ว 1x 2 3 4 ต่อด้วย 2a ค่ะ แล้วก็อีก a หนึ่ง ค่ะ ต่อด้วย 8x 1 2 3 4 5 6 7แตกนะคะ เดี๋ยวนับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 2a นะคะ 1a 2a แล้วก็ 4x 1 2 3 4 ค่ะ ก็ ตรงนี้ควรจะยัดใยได้แล้วนะคะ ยัดเสร็จแล้วเดี๋ยวมาถักต่อกันค่ะ ก็ยัดใยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวถักแถวที่ 14 ต่อเลย ขั้นใหม่สักหน่อย ค่ะ แถวที่ 14 ก็จะเป็น 3xa 4 ชุดนะคะ ก็ 3x 1 2 3 แล้วก็ a ค่ะ 3x 1 2 3 ก็ A 3x 1 2 3 A ก็ ชุดสุดท้ายนะคะ 3x 1 2 3 แล้วก็ A ไม่แตก ค่ะ แถวที่15 2x A 1 2 A แล้วก็ 2x A 2x 2x A 2x A แถวสุดท้ายก็จะเป็น XA นะคะ 4 ชุด ทันไหม X A X A X A ชนบ่อยค่ะ X ก็เหลือ X A ตัวสุดท้ายนะคะ โอเค เสร็จแล้วก็ ตัด ไหมสีขาวได้เลยให้เหลือ ยาวไว้สำหรับ เก็บปลายนะคะ แล้วก็ ยัดใยต่อให้แน่นเท่าที่ต้องการนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดช่องนี้กันค่ะก็ยัดเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะปิดช่องนี้นะคะเราดึงไอ้ตัวขั้นออกก่อนเนาะ ค่ะแล้วก็ ตัวนี้ก็ ที่ถักลาย A สุดท้ายไว้ใช่ไหมคะเราก็ดึงออกได้เลย แล้วก็ ใช้ เข็ม สำหรับเก็บปลายไหมพรมนะคะ ด้วยการ สอดเฉพาะห่วงหน้านะคะ ห่วงหน้าเห็นไหม ค่ะเฉพาะห่วงหน้านะคะของแต่ละหลักก็คือทั้งหมด8หลักนะคะอันนี้1ห่วงหน้า 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็รูด ได้เลย แล้วก็ปลายไหมก็แทง เข้าไป ในชิ้นงานนะคะ แทง ตรงนี้มันบุ๋มเข้าไปแล้วก็เอาเข็มดันออกมา แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เหลือเอาไว้เก็บพร้อมตัวนี้นะคะ เราก็จะมาเย็บ ตรง ช่องว่างที่ยังมีอยู่ให้สนิท ก็แทงไปแทงมาค่ะ ได้แล้ว แล้วเราก็ แทงไปไหมนี้ให้ออกไปในช่องเดียวกับ ไหมสีขาวที่เหลืออยู่ แล้วก็มัด ติดกัน ตัดไปเท่ากันนะคะ จะได้ใส่เข้าไปในเข็มพร้อมกันเลย ค่ะ แล้วก็แทงกลับเข้าไปในชิ้นงาน แทงไปแทงมาสัก 2-3 ครั้งนะคะ พอละ ก็จะได้หัวใจมาแล้วค่ะ แบบง่ายเนาะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูการทำตานะคะ แล้วก็ใบไม้กันค่ะ ตาก็จะถักด้วยลาย 10x นะคะ ลงไปใน อาจจะลงไปใน Magic Circle หรือลงไปในโซ่ก็ได้นะคะ อันนี้จะทำลงไปในโซ่ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการงานที่ตรงปิดรูตรงกลางแน่นนะคะ ก็จะถักด้วยโซ่2ค่ะ แล้วก็ ถัก X ลงในโซ่แรกนะคะ 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ก็เลื่อนห่วงนะคะ ติดกับหลักแรก ก็ตัดไหมได้เลย ยาวพอให้สำหรับเย็บตานะคะ ก็ดึงไหมค่ะ แล้วก็เอาตาสำเร็จแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปตรงกลาง นี่นะคะ แล้วก็เก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ ปลายไหมยาว ก็แทงลงไปในหลักที่เราเลื่อนห่วงเนี่ยค่ะ ถักตรงไปตรงห่วงหลังนะคะ ก็ดึง มันก็จะได้งานที่ดูไม่เหลื่อมกันนะคะ ทีนี้ก็เอาตาสำเร็จนี้แทงลงไปตรงกลาง ก็จะได้ละตาหนึ่งข้างค่ะ แล้วก็ทำมาอีกข้างนะคะค่ะ พอได้ตามาสองข้างนะคะ แล้วก็วางตรงตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ โดยตรงตาตัวนี้มันจะก้านมันจะใหญ่หน่อย เราก็อาจจะใช้กรรไกรหรือว่าเข็มโครเชต์ใหญ่ๆนะคะ แทงเพื่อง่ายต่อการเอาตัวตายัดเข้าไปได้ค่ะ แล้วก็จะมาเย็บกัน ก็จะนี้จะเย็บแบบ เขาเรียกว่าอะไรด้นถอยหลังหรือเปล่าคะ ค่ะก็แบบนี้นะคะ ก็คือแทงลงไป ตรงส่วนที่ใกล้กับ ตัวไหมตรงนี้ แทงลงไปในช่องถัดไป ตานี้ออกก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็หาเข็ม หมุดมาปักไว้จะได้ ไม่ต้องมาหาตำแหน่งใหม่นะคะ ค่ะแล้วก็แทงขึ้นมาตรง หลักถัดไปของตัวตา แล้วก็แทงย้อนมาหนึ่งหลักนะคะ ก็เวลาถ้าเราจะแทงมาตรงนี้เลยมันจะแทงยากเราก็แทงออกไปข้างนอกก่อน ค่ะดึงให้แน่นหน่อยแล้วก็แทงย้อนกลับมา ช่องถัดไป ค่ะแล้วก็ถอยลงมาหนึ่งหลัก แทงออกไปเหมือนเดิม ค่ะกลับมา เวลามันชิ้นงานมันบุ๋มไปแล้วก็เอาเข็มดันขึ้นมานะคะ แทงออกไป ค่ะก็ทำจนสุดครบรอบนะคะก็จะได้ตามแบบนี้ ส่วนตัวตานี้เราก็ต้องติดกาวช่วยไม่งั้นมันจะหลุดได้นี่ยังไม่ได้ติด ค่ะแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็เอากาวทาตรงก้านแล้วก็กดเข้าไปให้แน่นนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูใบไม้กันว่าทำยังไง ตัวใบไม้นะคะก็จะใช้ไหมซัมเมอร์ เบอร์16นะคะกับเข็ม เบอร์6หรือ1มิลลิเมตรนะคะเริ่มด้วยการถัก8โซ่ค่ะ อันนี้ slip knot 8โซ่นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ถัก x แรกลงในมันจะเล็กไม่ค่อยเห็นถัก x แรกลงในโซ่2นะคะจากหัวเข็ม เสร็จแล้วก็ถัก T ลงในหลักถัดไป T ตอบหลักถัดไป F นะคะ F แล้วก็ F ลงไปอีกหลักหนึ่ง หลักถัดไปอีกก็เป็น T หลักถัดไป X แล้วก็ C หรือเลื่อนห่วงนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย คือกลับงาน แล้วก็ถัก เลื่อนห่วง ลงในหลักแรก แล้วก็ X T F F T ก็ X นะคะ ก็จะได้แล้วใบไม้หนึ่งใบ นะคะ เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วก็เย็บติดชิ้นงานก็จะได้ totoro แบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ฝากกดติดตามหรือ Subscribe นะคะ Lollipop ช่อง Lollipop ด้วยนะคะ โดยกดปุ่มข้างล่างใต้วิดีโอนี้ ก็ โครเชต์ใครๆก็ทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ